เมื่อวานนี้ก็ยังมีความเห็นต่อเนื่อง ประเด็นที่สวซึ่งคงไม่ได้อยู่ในกลุ่มสวสีน้ำเงินเป็นที่ชัดเจนเพราะเขาเรียกตัวเองว่าสวพันธุ์ใหม่
ค่ะ ค่ะ
คุณนันทนานันทวโรภาสเมื่อวานนี้พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่า ดี เอส ไอ แสดงท่าทีเข้ามารับทำคดีนี้ เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์กับประชาชนที่มีข้อสงสัยการได้มาซึ่งสวชุดนี้ค่ะดังนั้นถ้า ดี เอส ไอ จะเข้ามาทำคลายข้อสงสัยก็เห็นด้วย
คุณนันทนาระบุว่ากระบวนการได้มาซึ่งสวเนี่ยมันวิปริตบิดเบี้ยว
เป็นกระบวนการที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมค่ะ
อ่า ถึงแม้ว่าถ้าถึงขั้นการตรวจสอบถึงที่สุดพบความผิดปกติต้องการล้มกระดานกันขึ้นมาอาจต้องมีการล้มกระดานกันขึ้นมา อ่าคุณนันทนาเนี่ยเสนอว่าก่อนจะล้มกระดานแก้รัฐธรรมนูญก่อนไหม
ควรจะแก้รัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับการได้มาซึ่งสวเนี่ยเพื่อจะได้เปลี่ยนกติกาก่อนค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณนันทนาเพราะมันเป็นไดเลม่าอยู่ตอนนี้ไง วุฒิสภา ไอตอนนั้นเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เขาก็ไม่ยอมให้มีการแก้ไขและจำเป็นด้วย ในชั้นรับหลักการหรือวาระสามต้องได้เสียงสวหกสิบเจ็ดคนเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหม อ่าท่านผู้ชม คุณนันทนาระบุว่ายังไง อ่าประเด็นที่เกิดขึ้น กรณีที่สวกลุ่มหนึ่งซึ่งแถลงเป็นเรื่องเป็นราวเลย ขู่จะเปิดอภิปราย คุณนันทนาเห็นว่าถ้าเชื่อว่าตัวเองมาถูกต้องเนี่ย
ก็ควรให้กระบวนการยุติธรรมตรวจสอบไม่ควรใช้วิธีฟ้องปิดปากเพราะประชาชนจะเสียโอกาสรับรู้ไม่ควรทำ
อืม
คนทำหน้าที่นั่นนิติบัญญัติควรจะถูกตรวจสอบได้
อ่าเมื่อถามว่ามีการมาขอร้องสวกลุ่มพันใหม่ให้ไปร่วมลงชื่อในการเปิดอภิปรายด้วยไหมอ่ะ
คุณนันทนาบอกเราเป็นสวเสียงข้างน้อยไม่เคยถูกเห็นหัวไม่เคยได้มีส่วนร่วมคัดสรรบุคคลในองค์กรอิสระอยู่แล้วก็คงไม่ไปสนับสนุนเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเดือดร้อน
ซึ่ง
หรือจะใช้คำว่าร้อนตัวก็ได้เพราะจริงๆ ดี เอส ไอ ก็ยังไม่ได้เปิดชื่อมา
อ้าว ท่านผู้ชมอันนี้น่าสนใจ ถ้าฟังดูจากบันทึกถึงกกตเนี่ยสงสัยจะมีหลักฐานพอสมควรนะ
ค่ะ
ถึงขนาดสรุปออกมาขนาดนั้น แปลว่าต้องมีพยานด้วยเพราะในหนังสือถึงกกตบอกมีเหตุจะต้องทำเป็นคดีพิเศษเพราะว่าจะต้องมีโครงการคุ้มครองพยาน พยาน ที่จะระบุว่าการจัดประชุมการจัดหัวที่อยุธยาปทุมธานีและที่ไหนนะนครนายก
นครนายกสามจังหวัดค่ะ
อ่าเนี่ยสามจังหวัดใช่ไหม
ใช่อยุธยาปทุมแล้วก็นครนายกค่ะ
อ่ามีใครอยู่ในเหตุการณ์อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะเราตาม
ค่ะ